คือกิจวัตรประจำวันของนางไปแล้วเรียบร้อย แล้วไม่รดตรงอื่นบ้างล่ะ ดูหน้าตาโอ้ยจะฟินอะไรขนาดนั้น เคนตะ รดตรงอื่นบ้างดิ เห็นไหมอ่ะรดไปฝั่งโน้นแล้วแล้วป๊าป๊าก็รดแล้วนะ ป๊าป๊าเขารดแต่เธอดูเธอดิดูเธอดิเปียกไปหมดแล้วนะ เคนตานุ่นไปดูกับป๊าป๊านู่นแล้วๆหันไปรถกับป๊าป๊านู่นแล้วๆให้รดน้ำต้นไม้ แต่ดูคนนี้นี่ดู น้ำนองหมดแล้วว่านะดูเห็นไหม เซ <laughs> จะอาบน้ำเหรอที่คุณเล่นแบบนี้นะ ดู หันไปฝั่งโน้นนู่นดูตรงนี้แฉะหมดแล้วเนี่ยเอาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ เห็นไหม เนี่ยรถแบบนี้เห็นไหม เห็นไหม อืม ตรงนี้ไม่เห็นได้รถเลย เออเอา ถือเอง เออ เปียกทุกวัน <laughs>
เล่นอะไรวะ ฮะ
เปียกทุกวี่ทุกวันชอบจริงรดน้ำต้นไม้เนี่ย ดูแล้วก็มือแบบ ไอ้นี่ไว้นะ โอ้ย ดูนู่นเร็วๆไปรดน้ำกับป๊าป๊านู่นเร็วๆโอ้ยดูต้นไหนนี่สวยดิ ต้นกระโดนกินได้นะจ๊ะ ดูยอดอ่ะ สวยเชียว เอาแช่น้ำแบบเธออะ คุณตาบอกทำไมน้ำน้อยจัง ดูทำโอ้ย หน้าตา เขาเอามือยัดเข้าไปในสายยางอ่ะ นิ้วโป้งยัดเข้าไปในสายยาง น้ำมันไม่แรงเลยก็ต้องเอานิ้วยัดเข้าไป เห็นไหม
หกโมงแล้วเนี่ย
รดน้ำ พอยังครับ พอยัง พี่เคนตะ เคนตะครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ โอ้ย บ๊ายบายก่อนเร็วๆบ๊ายบาย เคนตะบ๊ายบายครับ อะไรอ่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วนะอาบน้ำแล้วนะครับ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บด้วยจุ๊บโอ้ย จุ๊บแล้วใช่ไหมจุ๊บแล้วใช่ไหม จุ๊บจุ๊บยัง มันเขี้ยวจัดมาแล้วนะ